กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของศาสตร์พยากรณ์ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสนทนากับอาจารย์หมากันเลยนะครับอาจารย์ครับนี่คือหนังสือที่อาจารย์เขียนขึ้น
ครับ
ณรงค์ อัศกุลโกวิท
ครับ
ชื่อเดิม
ครับ
ไม่ใช่ชื่อคุณพ่อนะฮะ <laughs> ชื่อเดิมของอาจารย์นะหลายคนเข้าใจผิดนึกว่าเป็นชื่อคุณพ่ออาจารย์ แสดงว่าชื่อมีผล กับชีวิต
มี ในส่วนสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องพลังของยุค
อาจารย์เปลี่ยนชื่อมาตอนไหนฮะเนี่ย
ตอนเปลี่ยนยุค
อ๋อ ณรงค์นี่เป็นชื่อยุคก่อนยุค7ยุค6มาใช่ไหมฮะ
ครับ
พอเข้ายุค8นี่คือเปลี่ยนชื่อเหรอฮะ โอ้ อย่างนี้ผมต้องเปลี่ยนแล้วมั้ย
ไม่ต้อง
หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าคัมภีร์น้ำแห่งฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำเป็นอีกหนึ่งใน หลายร้อยเล่มที่อาจารย์เขียนขึ้นนะฮะ ผมจำได้ว่า อาจารย์เคยพูดขึ้นมาเมื่อครั้งหนึ่งสมัยที่อยู่ที่บ้าน333ตอนนั้นนะฮะอาจารย์บอกว่า ชี้มาที่เล่มนี้แล้วก็บอกหันมาทางผมแล้วก็บอกว่าเมย์ถ้าเมย์ทำตามเล่มนี้ได้มีเป็นร้อยเป็นพันล้าน
ใช่
อาจารย์บอกว่าอาจารย์ทำจากเล่มนี้
ครับ
มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
มันก็ฮวงจุ้ยทุกฮวงจุ้ยมันก็สำคัญมันเป็นวิชาไป
อือหือ
เล่มนี้เป็นวิชาที่ว่าด้วยน้ำการใช้น้ำให้เป็นประโยชน์ซึ่งในทางฮวงจุ้ยเนี่ย
อือหือ
น้ำหมายถึงเงิน
ครับ อือหือ
อย่างเดียว
อือหือ น้ำหมายถึงเงิน อย่างเดียว
อย่างเดียว
อ่าฮะแล้วยังไงต่อครับถ้าอย่างนั้น
ก็ถ้าคุณสำเร็จน้ำก็คือสำเร็จการเงิน
โอเคทำยังไงถึงจะสำเร็จฮะ
ก็อ่านเรียน แล้วก็ทำ
โอ้มันเยอะนะฮะ <laughs> คือรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะทีเดียวผม อ่านประโยคนี้ให้ฟังแล้วกันพารากราฟนี้ฮะ วิชาฮวงจุ้ยเชื่อว่ากระแสน้ำเป็นภาพสะท้อนของกระแสพลังทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วไปในโลกและจักรวาลหากมีความต้องการให้เกิดความโชคดีมีความสำเร็จในกิจการต่างๆตลอดจนมีความมั่งคั่งร่ำรวยก็ต้องให้ความสำคัญต่อกระแสน้ำที่ไหลผ่านประตูหน้าเป็นหลัก บ้านคนทั่วไปที่อยู่ในกรุงเทพมันไม่มีน้ำเนี่ยฮะ
<laughs> น้ำในที่นี้เนี่ย มันเป็นได้ตั้งแต่น้ำจริงแล้วก็ น้ำที่ สร้างเรียนธรรมชาติ
อือหือ อือหือ
จนกระทั่งถึง ทางน้ำ
อือหือ
ซึ่งอาจจะเป็น รางน้ำ
รางน้ำ
ครับรางระบายน้ำเนี่ย
โอ้ท่อระบายน้ำเหมือนรางน้ำหน้าบ้านนี้ก็มีก็ถือว่าเป็นทางน้ำเหมือนกัน
ครับแต่ว่ามันจะต้อง
อ๋อ
บังคับทิศทาง
เราจะไปบังคับทิศทางน้ำยังไงอ่ะ
บังคับได้ก็บังคับทิศทางให้มันผ่านหน้าประตู
อืม
ครับแล้วก็รวมทั้งจะต้องบังคับกระแส ของน้ำซึ่งขึ้นอยู่กับทิศทางของบ้าน ว่าบ้านนั้นเนี่ยอยู่ในทิศทางไหน แล้วน้ำเนี่ยมันจะต้องไหลตามหรือไหลทวนกระแส
คำว่าไหลตามเราจะรู้ได้ไงว่าไหลตามก็
ตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกา
อ๋อจะไหลจากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้ายอย่างนั้นใช่ไหมฮะ ขึ้นอยู่กับว่าบ้านเราเป็นทิศไหนด้วย
ใช่
โอ้รายละเอียดมันถึงตรงนี้
แล้วก็ฮะแล้วก็น้ำนั้นเนี่ยจะต้อง มีระยะทางเท่าไหร่ผ่านอะไรบ้าง
อ๋อฮะ อย่างนี้คงไม่เกิดขึ้นในบ้าน
เกิดง่ายไม่ยาก
นั่นเหรอฮะ
ฮะ
ผ่านอะไรฮะถ้าสมมติ
ก็เราก็ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ
อืมอืม คือฟังดูถ้าบอกว่าถ้ามันเป็นถ้าผมนึกถึงบ้านในกรุงเทพเนี่ย เราจะไปสร้างเส้นทางน้ำมันก็คงเป็นไปไม่ได้
ครับ
เราก็นึกถึงได้แบบเป็นไปได้ง่ายที่สุดก็คือท่อระบายน้ำหน้าบ้าน
ไม่ไอ้ท่อระบายน้ำนั่นมันเป็นการปล่อยตามยถากรรม
อ่า
แต่ไอ้ส่วนคำว่าท่อระบายน้ำอันนี้หมายถึงเป็นการควบคุมพลังซึ่ง ออกจากบ้านไปแล้ว ไม่ให้มันไปแล้วไปเลยแต่ให้มันไปเนี่ย แบบเป็นประโยชน์ เขาเรียกว่ามังกรวกกลับ
พลังที่ออกจากบ้าน พลังที่ออกจากบ้านที่ว่านี้คือพลังอะไรฮะมันคืออะไรฮะ
ก็พลังน้ำไง
น้ำเสียเหรอ
เสียก็ได้ไม่เสียก็ได้ เป็นน้ำเสียก็ได้
อ่า อ่ะสมมุติว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้ ผมอาบน้ำล้างจานซักผ้า เทน้ำก็ไหลออกไปตามท่อ
ครับ
แล้วผมจะไปเอามันกลับมาใช้ยังไงฮะ
มันเราไม่ได้เอากลับมาใช้แต่ว่าเราเอาน้ำนั้นนะให้มันเป็นประโยชน์ในการทำฮวงจุ้ยแต่ว่าดีที่สุดเนี่ย ถ้าน้ำมันจำเป็นจะต้องผ่านหน้าบ้าน แทนที่จะเป็นน้ำสกปรกแทนที่จะเป็นน้ำใช้มันก็ควรจะเป็น น้ำที่สะอาด
อืมฮึ
มากซะมากกว่า
อืม
ซึ่งแทนที่เราจะไปเทน้ำเสียลงไป เราก็ไปเป็นปล่อยให้เป็นน้ำดีอย่างเช่นเปิดน้ำก๊อก
อืม
ให้มันไหล ไปเรื่อยๆเบาๆอาจจะประมาณสักเช่น10หยด20หยด
อืม ไหลออกจากหน้าบ้านเราไป
ครับ
มันไม่ได้แปลว่าเงินไหลออกไปเลย
ไม่มันไม่ได้ไหลตรงออกไปมันไหลผ่านหน้าประตูบ้าน
ออกจากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้ายทำนองนั้นอ๋อ
แล้วผ่านไปแล้วมันจะต้องไปสิ้นสุดทิศไหน แล้วจากนั้นไปเนี่ยมันจะต้องหักออกทิศไหน เมื่อวัด จากภายในจุดศูนย์กลางหรือหัวใจของบ้าน
ยากนะฮะ
โดย ก็ จะว่ายากก็ยาก
เออ
แล้วก็ยังมีพิธีอีกว่าถ้าต้องการให้น้ำนั้นมีพลังมากขึ้นทุกวันเราก็ต้องซาวข้าว
เออ อืม
เอาข้าวไปต้มแต่เอาน้ำที่ซาวเนี่ย มาลดตรงนี้แล้วก็อธิษฐาน
โอ้ อืม
แล้วมันก็ได้ผลมากฮะเงินคล่องตัว
อืม แต่ทีนี้ด้วยความที่แต่ละคนก็มีบ้านไม่เหมือนกัน
ก็เนี่ยไงก็มันถึงได้เป็นบทเรียนไง
อ่าฮะ
ว่าบ้านคุณอยู่ตรงไหนนะ มันจะต้องใช้วิธีการอะไร
อ่าฮะ อืม นี่คือความยากของการทำฮวงจุ้ย เพราะคือมันยากขนาดนี้มันถึง ได้เป็นวิชาลับหรือได้เป็นวิชาที่ทำให้คนถ้าทำถูกต้องหรือสำเร็จ
ยังไม่หมดมันยังมีวิชาที่สูงขึ้นไปอีก
อือฮึ
<coughs> ยังมีวิชาที่สูงขึ้นไปอีกซึ่งถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ยในการสอนเนี่ยเราจะไม่พูดเป็นภาษาไทย
อืม
เราจะพูดเป็นภาษาฮวงจุ้ย
อือฮึ
ครับเพื่อป้องกันการรั่วไหลคือคนที่จะเรียนเนี่ยจะต้องเป็นศิษย์ที่ติดตามมา จริงๆหรือไม่ก็คือในอนาคตข้างหน้าเขาจะต้องเรียนผ่านสิ่งต่างๆมาเขาถึงจะอ่านเล่มนี้ได้เข้าใจ
อืม โอ้
ถ้าเป็นคนที่มาครูพักลักจำมาขโมยวิชา
อืม
มาแอบอ้างเพื่อจะเอาวิชาไปสำหรับอวด
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วหาทำมาหากินเขาจะแกะไม่ออก
อือหือ อันนั้นเราก็เห็นกันเป็นประจำ ก็เห็นกันอยู่ทั่วๆไป
มันก็ได้แค่หาง
อืมอืม อย่างนี้ เล่มนี้เนี่ยจะว่าไปคือ อย่างตัวผมเองแล้วกันเอาคนที่มีความรู้
อ๋อสบายๆเลย
อ่ะ
รับประกันเลยว่าเมย์ทำได้แต่ว่าต้องลงดิน
ลงดินหมายถึง
ก็ต้องทำบ้านดิน
อ๋อต้องมีบ้านอยู่บนพื้นดิน
ใช่
สำหรับคนที่มีบ้านอยู่บนพื้นดินถ้าทำได้ตามนี้เนี่ย
ใช่ ใช่
มีกินมีใช้แน่นอน
เหลือเฟือเลย
อืม
พอทำแล้วนี่ เคยทำให้กับโรงงานแห่งหนึ่งจากขาดทุนระเนระนาด ภายในปีเดียวนี่ฟื้นตัว500-600 ล้าน
ด้วยวิชาคัมภีร์น้ำเนี่ยเหรอ
ใช่โรงงานเหล็ก
อ๋อเหรอฮะ โอ้
หลายแห่งที่ทำ
แต่ผมไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการ
ก็ไม่เป็นไรมันมาเอง
อืม
มันต้องมีที่มาของรายได้เอง
อืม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 
ครับ
ส่วน อ้าวเวลาหมดซะละ <laughs> แหมผมจะคุยต่อถึงเล่มอื่นๆเอาไว้เดี๋ยวโอกาสหน้านะฮะหนังสือเหล่านี้เนี่ยจะ ได้ถูกหยิบยกมาพูดคุยกันไม่ได้จะมีเฉพาะเรื่องของวิชาที่เป็นวิชาฮวงจุ้ยอย่างลึกซึ้งเรื่องของคัมภีร์น้ำเท่านั้นนะฮะเรื่องของการใช้เข็มทิศก็น่าสนใจนะฮะมีวางอยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตคุยอาจารย์ในครั้งต่อๆไปรวมไปถึงแต่ละเล่มวิชาอาถรรพ์นั้นผมเคยคุยกันแล้วแต่ว่ามีรายละเอียดที่จะต้องเจาะลึกลงไปรวมไปถึงการทำฮวงจุ้ย5เล่มนี้เป็น5เล่มที่ผมแนะนำใครที่เพิ่งจะเริ่มมาเรียนฮวงจุ้ยหรือเพิ่งจะเริ่มมาศึกษาแนะนำว่าให้อ่านจากตรงนี้ในระดับของขั้นปฏิบัตินะฮะลองอ่านดูแล้วกันนะฮะรวมไปถึงนี่ด้วยฮวงจุ้ยเพื่อสุขภาพ ฮวงจุ้ยเพื่อการรักษาสุขภาพแบบจีนโบราณสมดุลแห่งร่างกายอาหาร เรื่องการออกกำลังการ ปรุงอาหารก็เขียน
ครับ
อือหือ
มันเป็นพื้นฐาน
อือหือ
ทุกคนเกิดมาต้องกิน
อืม
แต่จะกินยังไงกินแล้วให้แข็งแรงและกินให้รวย
อือหือ เยอะแยะไปหมดเลยเอาไว้โอกาสหน้าคุยกันนะฮะส่วนหนังสือหนังหาต่างๆเหล่านี้ต้องบอกว่าไม่ได้มีขายตามร้านหนังสือทั่วไปนะฮะมีเฉพาะอยู่ที่อาคารฮวงจุ้ยอาจารย์หมาเพราะว่าอาจารย์ต้องการให้เป็นวิชาสำหรับผู้ที่ สนใจศึกษาเล่าเรียนโดยเฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะฮะ อย่างที่บอกฮะถ้า หวังทำเป็นธุรกิจส่งเข้าร้านหนังสือไปนานแล้ว นะอันนี้เอาไว้แค่กลุ่มเล็กๆแค่นั้นมีวาสนามาเจอกันก็เรียนรู้กันไป
ครับ
ส่วนมีวาสนามาครูพักลักจำ ก็เป็นวาสนาของเขาไปนะฮะนี่คือทั้งหมดของศาสตร์พยากรณ์ประจำวันนี้กับการสนทนากับอาจารย์หมาอาจารย์วรัตนัทอัศกุลโกวิทใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้นะฮะไปนั่งเรียนกันได้ครับที่อาคารฮวงจุ้ยอาจารย์หมาอยู่ตรงบริเวณแยกสวนสมเด็จนะฮะถ้าไปไม่ถูกโทรศัพท์สอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้หรือเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ facebook.com/ฮวงจุ้ยอาจารย์หมาวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมอาจารย์หมาพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ